สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daily News สุดสัปดาห์ค่ะ อยู่กับอ้อมสินพิมพ์พริตค่ะ ทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะ ช่วงหน้าฝนใน1กรกฎาคม สิงหาคมเนี่ยเขาบอกว่าสายกินต้องมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าแคมเปญเพิ่งเปิดตัวไปค่ะ กับระยอง Sea to Table สดพร้อมเสิร์ฟนั่นเอง มีการนำเอานะคะ ผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์รสชาติอาหารพื้นเมือง ร่วมกับวิถีชีวิตของชาวประมงด้วยนะคะ สดพร้อมเสิร์ฟจะเป็นยังไง ติดตามชมกันให้ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนประมงเรือเล็กบ้านตากวนตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองด้วยนะคะ เราจะตามไปดูข้างในกันว่า สดพร้อมเสิร์ฟที่นี่มันจะสดขนาดไหนค่ะไป สายกินน้ำลายหกเลย นี่ค่ะเรามาดูวิถีของชาวประมงแบบใกล้ชิดเลยอำอยู่กับประธานกลุ่มประมงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมศรีนวลอักษรศรีครับประธานกลุ่มประมงบ้านตากวนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประมงจังหวัดระยองด่านประมงชายฝั่ง
อันนี้คือเวลาช่วงเวลาที่เราจะลงไป
โอเค วางตอน
ล่อไปวางตอนกี่โมงคะ
เช้ามืดครับประมาณตีห้าตีห้าหรือ6 โมงดูครับกุ้ง
ตั้งแต่เช้ามืด ดู ติดเต็มเลยอันนี้เป็น
ยังอยู่ในอวนอีกครับยังอยู่ในอวนอีกยังอยู่ในอวนอีก
อวน เพียบเลย แล้วต้องทำให้หมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผมถ้าช้าไม่ได้ครับ
มา ช้าไม่ได้ด้วย
ครับช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวกุ้งจะเสีย
วิธีการยังไงคะ
ปลดตาอวนครับพยายามค่อยๆออกจากหลังกุ้ง
อุ้ยนี่เสียนี่
โอ
ออก้จากหลังกุ้งออกจากหลังกุ้งแล้วก็ค่อยปีนข้ามหลังแล้วก็
เป็นข้ามหลัง
แล้วก็ ดึงปุ๊บหลุดเลย
ดึงปุ๊บหลุดเลย หนูยังไม่หลุดสักข้อเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
เอาตะขอครับมีตะขอปลายเขาจะมีแหลมๆนิดนึง
อ๋อเราก็เอาช่วยเกี่ยวแบบนี้จะมีการ
ใช่ครับช่วยเกี่ยว
วาง
อวนกุ้ง
อวนกุ้งแล้วก็มี
หรืออวนสามชั้นแล้วก็อวนปู
อวนปูด้วยอวนปูฝั่งนู้น
ครับ ครับผมอวนไอโคน
ค่ะ
แล้วก็หอยหวานผม
ที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถมาซื้อได้ด้วย
ได้ครับได้เลย
ถ้าเกิดหนูขับรถมาเที่ยวปุ๊บหนูอยากกินสดๆเลยต้องมาที่นี่
ได้เลยครับ
แล้วก็ซื้อได้เลยเอากลับไปทำเองนะคะสดมาก
ครับได้เลย ครับผม สดจริงๆครับนี่สดจากอวนนะ
โอ้นี่ไงได้แล้ว
ของ โอ
อ้าวโห
้
หูตัวหนึ่งดีใจมาก ทำต่อทำต่อยังเหลืออีกเยอะเลย
<laughs> ทำต่อครับทำ
อันนี้ที่เราจับมาก็จะมีร้านอาหารมารับไปใช่ไหมคะ
ด้วย ครับผมส่งร้านอาหาร
แต่ว่าก็แบ่งขายได้
ครับแบ่งขายได้ครับ
โอ้สดจริงๆ เนี่ยเห็นไหมนี่คือเสน่ห์ของวิถีชีวิตของชาวประมงนะคะ อยากเห็นแบบนี้ก็มาซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็แคมเปญปีนี้เอาใจใส่กินอย่างเราต้องมาให้ได้เลยนะคะสด
ของเทศบาลมาบตาพุดบ้านเราครับเทศกาลกุ้งแชบ๊วยครับมาได้เลยหาดสุชาดาเทศบาลมาบตาพุดครับ
พร้อมเสิร์ฟ ไป
มาได้เลยครับ
คุณลุงเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวจะไปดูทางปูโอเคเอาไปดูทางปูครับ
ดูปูบ้างดีกว่าเดี๋ยวปูน้อยใจ สดพร้อมเสิร์ฟจากทะเลมาแล้วค่ะ เมนูแรกกุ้งแชบ๊วยโอ้โหช่วงนี้ พี่เขาบอกว่ากุ้งแชบ๊วยจะเยอะมากปีละครั้งนะคะ อุ้ยดูสิมันจะเป็นสีนี้แล้วก็ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือด้วยเป็นสูตรของคนระยองนะจ๊ะนี่มันก็เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เขาตำสดๆเลยด้วยกลิ่นแบบน้ำลายแตกมากตอนนี้ ไม่พูดเยอะดีกว่ากินเลยนะคะ จิ้มพริกเกลือเป็นสูตรเฉพาะ ของคนระยองนะคะ นี่จ้ะ น้ำลายแตก ไม่ใช่ออมนะคนรอบๆ <laughs> กุ้งมันหวานเนื้อเด้งอร่อยมากแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือนะ จานนี้ไม่พอ แหมวันนี้ซีฟู้ดแน่นมากค่ะเมื่อกี้เราทานกุ้งไปแล้วมาถึงปูแล้วก็หอยหวานบ้างนะคะนี่ทำไมถึงเป็นสดพร้อมเสิร์ฟรู้ไหมเพราะว่าที่นี่เขามีใกล้ๆเนี่ยจะมีร้านที่บริการปิ้งย่างแล้วก็ต้มด้วยนะคะแต่ว่าเขาจะไม่มีที่ให้นั่งทานแต่ว่าเราสามารถซื้อแล้วก็ปูเสื่อทานเองได้เปิดท้ายกระบะอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยเด็ดมากจริงๆทานแล้วนะแล้วก็ปูมาช่วงนี้ค่ะจะแน่นเป็นพิเศษเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คลื่นเนี่ยพัดเข้าฝั่งทำให้ปูได้ออกกำลังแบบได้ไต่ขึ้นมาจากฝั่งนี่ไง ทำไมถึงบอกว่าเป็นที่มาแบบอุ้ยทำไมผู้ชายกล้ามปูมันเป็นอย่างนี้แหละกล้ามใหญ่เหมือนปูไงนี่ ทานแล้วนะคะ สิมันจะหวานขนาดไหนนะคะ โอ้โห หวานมาก มันมีความหวานของมันเพราะมันสดอ่ะ สดพร้อมเสิร์ฟ หรือว่าถ้าเกิดจะซื้อ จากที่นี่ไปแล้วก็เอาไปทำเองกันนะ อย่างถ้าเกิดแบบเราพักเป็นโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่าลืมขอซื้อน้ำจิ้มเขาด้วยนะ น้ำจิ้มที่นี่เด็ด น้ำจิ้มพริกเกลือ อยากทานซีฟู้ดสดๆแบบนี้ค่ะ มาให้ได้นะคะ ที่กลุ่มประมงเรือเล็ก บ้านตากวน หาดสุชาดา มาบตาพุดค่ะ เด็ดจริงๆ สดพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กินต่อละ เอกลักษณ์ของที่นี่อย่างหนึ่งนะคะ ที่ชุมชนกลุ่มประมงเรือเล็กบ้านตากวน ก็คือจะไม่ได้แค่หาปลาหรือว่าจับสัตว์ทะเลอย่างเดียวนะคะเขามีการอนุรักษ์ด้วย อย่างถ้าเกิดเจอปลาเล็กๆ หรือว่าเป็นปูตัวเล็กๆเนี่ยก็จะมีการอนุบาลก่อนแล้วก็ปล่อยลงทะเลด้วยเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างธรรมชาติได้แบบยั่งยืนนั่นเองค่ะ สุดยอดเลย อีกหนึ่งจุดค่ะเราอยู่กันที่ชุมชนประมงเรือเล็กปากน้ำนั่นเองนะคะ ที่ระยองค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ล่อปลาหมึกกันค่ะ คือมันจะกระจายตรงนู้นก็จะเป็นแบบอวนปูบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะมาดูเขาล่อปลาหมึกกัน เห็นอุปกรณ์หรือเปล่าคะอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ล่อปลาหมึก มันแปลกมากคือเขาจะเอาเป็นเหมือนแขนงของต้นยูคาลิปตัสเนี่ยมาทำเป็นโพรงเสร็จแล้วจะเอาเห็นไหมมันจะมีแบบเป็นใบไม้เป็นถุงพลาสติกเอามาเอาไว้เป็นล่อปลาหมึกค่ะ อย่างอันเนี้ยเวลาเขาจะเอาไปวางเนี่ยเขาจะวางไว้ค้างคืนก็คือเอาลงไปไว้ในน้ำเลย จะเริ่มลอกกันก็ตั้งแต่ประมาณแบบ6 โมงเช้าอะไรแบบนี้ อันนี้คือเอาไว้ล่อให้ปลาหมึกรู้สึกว่าแบบอ๋อเหมือนมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ ส่วนใบไม้ตรงนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนว่ายังอยู่ในน้ำอยู่เลย คือเหมือนแบบหลอกให้เขาเข้ามาว่ายเข้ามาติดในรอบนี้เอง เป็นไงสำหรับวิธีความคิดเนาะเจ๋งนะคะ ถ้ายังไม่จุใจกับอาหารซีฟู้ดค่ะ มาที่ตลาดโบราณที่บ้านเพที่นี่นะจะมีของสดเพียบเลยอย่างที่เห็นทุกชนิดที่เป็นอาหารทะเลมีหมดเลยสดพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะ ทั้งหอยเชลล์หอยแมลงภู่หอยหวานโหปลาหมึกก็มี แล้วก็ตรงนู้นมีหอยบิดด้วยเมื่อกี้แอบเห็นเราไปดูไหมแล้วก็ถ้าเกิดอยากซื้อกลับกรุงเทพก็ได้นะคะเขามีบริการนึ่งย่างแถมน้ำจิ้มด้วยโหแค่เห็นก็น้ำลายหกอีกแล้วว่ามาที่ระยองต้องซีฟู้ดสินี่หอยบิดที่ออมบอกค่ะเห็นไหม บีดเป็นตัว S แบบนี้เลย ไม่ใช่นี่ราคา 35 บาทนะคะ แถวนี้ก็จะมีทั้งของสดนะคะ มีของฝากด้วยพวกอาหารแห้ง มีปลาแดดเดียวปลาหมึกกุ้งแห้ง สารพัดของทะเลค่ะ ตลาดโบราณบ้านเพ มีคนท้าเนี่ยเขาบอกว่ามาระยองลองหรือยังฮิมาที่ร้านข้าวโอ๊ตนะคะ สั่งไอติมเอาหมดเลย ไข่เค็มหมูหยอง ไข่เยี่ยวม้าค่ะ1ค่ะ
ครับโอเคครับ
ว้าว
ลองดูครับลองดูครับ
โอ้โห นี่สุดดั้งเดิมเลยนะคะที่นี่ ไหนลองดูซิ
เป็น original
น่ากินถ้วยเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
50 บาท
คือด้วยความไอติมของเราอร่อยอ่ะทำไงให้คนรู้จัก
หนูไม่น่าถามเลยเนาะ ของมันอร่อยอะเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบทำให้มันแปลกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เอาไข่เค็มแบบ มันเข้ากันได้ดีมากเลยนะเนี่ย จบไอติมอร่อย ใส่กับอะไรก็อร่อย อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะออมติดต่อไว้ตรงท่าเรือบ้านเพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ก็คือไปกลับเนี่ย2ชั่วโมง แล้วก็เราจะไปอยู่กลางทะเลเพื่อทำการตกหมึกเนี่ย2ชั่วโมง บนเรือก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มเตรียมพร้อมให้เราหมดแล้วค่ะ คืนนี้กิจกรรมเนี่ยเราจะได้กินปลาหมึกแบบสดๆจะหวานแค่ไหนเดี๋ยวรอดูนะคะ ระยองฮิ เราได้จุดที่เราจะไดหมึกกันแล้วนะคะ มีอุปกรณ์ด้วยนี่เรียกว่าอะไรคะพี่
อันนี้จะเป็น จุ๊บตกหมึกนะพี่
จุ๊บตกหมึก
เราต้องตกถึงพื้นนะหย่อนถึงพื้นนะผมหย่อนให้ดูนะครับ
หย่อนให้ดูก่อนนะคะ
ใช่
หย่อนลงไปงี้เลยเหรอ
ใช่ครับหย่อน
ค่อยๆสาวเอ็น
ปล่อยไปเรื่อยๆครับหย่
อ๋อปล่อยไปแบบนี้
อนให้ถึงพื้นเพราะหมึกจะอยู่หน้าดินครับ
อ๋อ หมึกจะอยู่ข้างล่างสุดเลยเราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงแล้ว
ใช่ครับ
คือมัน
ถ้าถึงแล้วสายมันจะไม่ลงอ่ะพี่ครับ
อ๋อค่ะมันจะตึงใช่ไหม
สายไม่ลง ใช่ถึงแล้วที่เราถึงพื้นปุ๊บให้เรายกลอยจากพื้นมาประมาณสักฟุตหนึ่งครับสักศอกหนึ่ง ให้มันลอยขึ้นมาครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวลอง
ค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆ
อย่างที่เราตกเราจะเป็นตกหมึกหลอดครับหมึกกล้วยหมึกหลอดใช่
หมึกหลอดหมึกกล้วยเหมือนที่เรากินกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือระยะก็คือรอแบบเนี้ย ประมาณกี่นาทีอะคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าหมึกเข้าเยอะก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับถ้าหมึก
แล้วแต่ช่วงเนาะ
ใช่แล้วแต่เราต้องยกขึ้นครับ เพื่อขยับให้มันคล้ายเป็นปลา
ยกขึ้นแบบ อ๋อ หลอก
ดอกครับให้เป็นเหมือนเป็นเหยื่อครับ
ว่าแบบ ว่ามันมีการเคลื่อนไหวเหมือนแบบเมื่อกี้เป็นเหยื่อนะคะ
ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยใช่ครับ
ล่อหมึกอยู่นะคะ ก็ต้องทำท่าไปด้วยแบบบางทีเรานั่งนานๆเราอาจจะเบื่อแล้วก็แบบ มีท่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ความหวังหมู่บ้าน ไม่อดตายแล้วค่ะ ใสแจ๋วเลย นี่ซาซิมิ หมึก สดๆที่เราตกจากทะเลนะคะ ได้เวลากินก็จะมีน้ำจิ้มพริกเกลือเขาจะทำเตรียมมาให้แบบนี้เลยมีแบบญี่ปุ่นก็มี เอาแล้วนะ อุ้ยดูมันใสมากใสแบบ ดูดิใสจริงๆอะไม่เคยเห็นหมึกใสขนาดนี้เลย โหมันเป็นแบบ เนื้อมันจะแบบหนุบๆอ่ะมันจะไม่ได้ ไม่เหนียวมันจะแบบหนุบๆโหพี่น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มพริกเกลือ
พี่ลองกินหนวดครับหนวดอร่อย
หนวดใช่ไหม ลองจิ้มแบบวาซาบิบ้าง เอ้ยเจ๋ง อร่อยติดปากไปนี่เอง โหเนื้อเด้งมาก โอ้ ติดไม่ต้องไปเกาหลีแล้วมาระยองก็ได้ หมึกแบบเหมือนในหนังอะ สดมากอร่อยจริงๆเด็ดทริปนี้เราได้เห็นถึงแหล่งวัตถุดิบต้นน้ำเลยนะคะทั้งปลาหมึกปูกุ้งครบเลยมาเที่ยวกันเยอะนะคะที่จังหวัดระยองค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะกับระยองทริปนี้นะคะสดพร้อมเสิร์ฟระยอง Sea to Table นั่นเองค่ะและอาทิตย์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินกินเที่ยวกันที่ไหนติดตามชมกันให้ได้ในรายการ Daily News สุดสัปดาห์นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงตรงที่ช่อง YouTube Dailnews Live-TH แล้วเจอกันค่ะลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ